อัจฉราพรคงยศและปิยนุชแป้นน้อยเป็นสองนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่มีมิตรภาพเหนียวแน่นมาก ทั้งคู่เคยสังกัดสโมสรโลมาสีชมพูสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคทำให้มีโอกาสใกล้ชิดและสนิทสนมกันมาก มีคอนเทนต์ร่วมกันทั้งการถ่ายรูปเล่นวันหยุดเช่นนอนอ่านหนังสือกลางแดดจนกลายเป็นคู่ซี้ที่แฟนคลับหลงรักความสัมพันธ์ลึกซึ้งจนแฟนคลับเรียกว่าคู่จิ้น นอกจากนี้ทั้งสองยังมีบทบาทเป็นผู้นำในทีมชาติในรายการ VNL หรือชิงแชมป์เอเชียอัจฉราพรรับบทกัปตันทีมร่วมกับปิยนุชที่รับหน้าที่ริโบโรทำให้มีโมเมนต์ร่วมกันในห้องแถลงข่าวและในการซ้อมอย่างต่อเนื่องความคิดเห็นนี้บอกว่าน้องเป็นคนนครศรีธรรมราชด้วยกันค่ะทั้งสองคนปลาวานอยู่อำเภอชะอวดน้องเพียวอยู่อำเภอสิชลค่ะเพราะเป็นคนบ้านเดียวกันไปไหนไปด้วยกันใหม่ๆขณะปลาวานไปเล่นต่างประเทศเพียวไปส่งร้องไห้จะไม่ให้พี่ปลาวานไปตอนนั้นยังเป็นเด็กอยู่แต่โตเป็นสาวแล้วก็ยังติดกันมากๆน้องเขาคนใต้ด้วยกันเคารพรักเหมือนพี่น้องดูแล้วน้องเขาน่ารักทั้งคู่เลยครับจบโรงเรียนเดียวกันคนใต้ด้วยกันเพราะทั้งทีมส่วนใหญ่เป็นสาวอีสานกับภาคกลางค่ะสาวใต้มีอยู่แค่ไม่กี่คนเพียวกับแป้นเลยสนิทกันมากเป็นพิเศษ อัจฉราพรคงยศและปิยนุชแป้นน้อยเป็นสองนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่มีมิตรภาพเหนียวแน่นมากทั้งคู่เคยสังกัดสโมสรโลมาสีชมพูสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคทำให้มีโอกาสใกล้ชิดและสนิทสนมกันมากมีคอนเทนต์ร่วมกันทั้งการถ่ายรูปเล่นวันหยุดเช่นนอนอ่านหนังสือกลางแดดจนกลายเป็นคู่ซี้ที่แฟนคลับหลงรักความสัมพันธ์ลึกซึ้งจนแฟนคลับเรียกว่าคู่จิ้นนอกจากนี้ทั้งสองยังมีบทบาทเป็นผู้นำในทีมชาติในรายการ VNL หรือชิงแชมป์เอเชียอัจฉราพรรับบทกัปตันทีมร่วมกับปิยนุชที่รับหน้าที่ริโบโรทำให้มีโมเมนต์ร่วมกันในห้องแถลงข่าวและในการซ้อมอย่างต่อเนื่องความคิดเห็นนี้บอกว่าน้องเป็นคนนครศรีธรรมราชด้วยกันค่ะทั้งสองคนปลาวานอยู่อำเภอชะอวดน้องเพียวอยู่อำเภอสิชลค่ะเพราะเป็นคนบ้านเดียวกันไปไหนไปด้วยกันใหม่ๆขณะปลาวานไปเล่นต่างประเทศเพียวไปส่งร้องไห้จะไม่ให้พี่ปลาวานไปตอนนั้นยังเป็นเด็กอยู่แต่โตเป็นสาวแล้วก็ยังติดกันมากๆน้องเขาคนใต้ด้วยกันเคารพรักเหมือนพี่น้องดูแล้วน้องเขาน่ารักทั้งคู่เลยครับจบโรงเรียนเดียวกันคนใต้ด้วยกันเพราะทั้งทีมส่วนใหญ่เป็นสาวอีสานกับภาคกลางค่ะสาวใต้มีอยู่แค่ไม่กี่คนเพียวกับแป้นเลยสนิทกันมากเป็นพิเศษ